หลุม8ครับพา3 signature ของพาโนรามา กันสันลำพูน ทวนลมครับลมอย่างแรงเลยครับลงเขา170หลา แต่ลมแรง ต้อง3มิติแล้วครับ ตี3ชิ้นเลยครับทวนลม ลงเขาปกติต้องตีเหล็ก7เหล็ก8นะครับวันนี้ต้องตีเหล็ก5แล้วครับดูนะครับ จับโชคมานิดนึงตกจับสั้นตำแหน่งลูกเหล็ก5ไว้กลางขาเลยไม่ต้องส่วนเอาซ้าย ตีเข้าไปเลยครับเนี่ยหมุนปกติ3ชิ้น ตีเข้าบนลูกลงไปเลยครับ แทงเข้าไปเลยครับเห็นไหม สวยงามเลยครับ ยังมาถึงธงอ่ะดูอ่ะเห็นก็ งามมากสุดยอดเลยครับช็อตดีครับ เล่นกับลมครับเล่นกับลมสนุกดีครับ
ใช่มันล้อลมดีครับ
นี่ครับทางเหนือจะไม่ค่อยมีอันนี้พายุเข้า ต้องถ้าเราไปเจอไอ้สนามต่างจังหวัดทางชลบุรี ย่านชายทะเลลมแน่นอนเราฝึกไว้ครับ ประสบการณ์อย่างสูงเลยโปเหนือเราจะไปแพ้กันอย่างนี้แหละ ตีสู้ลมไม่ได้พอลมแรงก็ตีหงายหลังกลับหมดพอตีสวิงเดียวไม่มีหลายสวิง ตีให้มันมี3มิติคือ3ชิ้นเหล็กโดนลูกโดนดิน บวกเบอร์เข้าไปแค่นั้นครับง่ายที่สุด ลองฝึกดูครับ ง่ายๆสไตล์โปรครับ วันนี้วันสงกรานต์ครับ มาตีกับแอดมินครับ ทวนลมจะตี3มิติแล้วครับ เหล็กโดนลูกโดนดิน ดูครับ สุดยอดเลยครับ สวยงาม
3D พัน
3มิติ โชว์ลูก พร้อมเข้าธงเหรอ ปาก